การขึ้นทรงของเค้กวันเกิดที่อยากจะอลังการเบอร์เก้าชั้นอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ติดไง คือถ้าเกิดว่า storytelling อ่ะมันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้เค้กเลยนะ
เมื่อเช้าไลฟ์สอนตัวนี้ คอร์สเค้กแต่งงานที่แบบว่าสไตล์แบบคือคือสไตล์แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยากตรงความเป็นดอกไม้ทำไปก็ต้องถ่ายรูปตัวเองนะทุกคนมีหลักฐานเห็นไหมคืออันเนี้ยเทคนิคมันเป็นเทคนิคการแบบทำทำสีดอกไม้ให้แบบเหมือนเหมือนจริงอ่ะให้เหมือนให้เหมือนต้นแบบมากที่สุดบางทีเราไม่สามารถหาดอกไม้ได้แบบตามสีที่แบบเราต้องการเนาะเราก็จะต้องมีวิธีการนะคะนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ที่เราจะมาให้ไอเดียกันในวันนี้นะทุกคน
คอร์สเค้กแต่งงานเนี่ยนะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับการต่อยอดธุรกิจเค้กเลยนะคะที่มันสามารถต่อยอดไปได้ถึงหลายๆอย่างนะจริงๆมัน unlimit เลยคือมันไม่ใช่แค่การทำเค้กมันไม่ใช่แค่เค้กวันเกิดคือมันสามารถต่อยอดนะคะได้แบบไปถึงแบบคือมากมายเท่าที่เราจะคิดได้เอางี้คือเราสามารถ
ถูกต้อง อืมจริง
คือเราเราโปรแกรมอย่างนี้ได้ไหมคือว่าเราอ่ะเป็นคนให้ความสุขกับคนไม่ใช่แค่คนทำเค้ก
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าเราโปรแกรมตัวเองแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราคิดอย่างเงี้ยเราจะสามารถต่อยอดไอเดียของเราเนี่ยแบบไปได้ประมาณล้านแปดเลยอะ <laughs> ด้วยความที่เรานะคะเป็นร้านเค้กที่แตกต่างจากจากคนอื่นเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามีทุกอย่าง
เราเป็น ร้านเค้กที่ทำเค้กแต่งงานด้วย
จริง
และเราก็เป็นร้านเค้กแต่งงานที่ทำเค้กวันเกิดด้วยงงปะ
ใช่คือมัน
คือ
ครอบครอบคลุมอ่ะ
เหมือน customize ได้เพราะเรามีร้านเค้กนะคะที่ปั้นพวกสามมิติพวกตอบโจทย์งาน customize งานบุคคลอยู่นี่ก็คือเป็นจุดเด่นที่ร้านเค้กแต่งงานเราก็เหนือกว่าคนอื่นด้วยความที่เรามีเค้กแต่งงานอะเรามีความมั่นใจเบอร์แบบว่าขึ้นเค้กสูงอะ <laughs> ด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยด้วยความมั่นใจของเราเนาะเพราะว่าเราทำ
อืม เบอร์แรง เบอร์แรง
wedding ด้วยไงคือพอเราทำ wedding ด้วยการขึ้นทรงของเค้กวันเกิดที่อยากจะอลังการเบอร์เก้าชั้นอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ติดไงเข้าใจปะ
ไม่ติดจ้า
คือเราก็เราก็สามารถทำได้แล้วเราก็เคยทำมาแล้วด้วยนะคะเค้กเก้าชั้นสำหรับงานเด็กวันเกิดหนึ่งร้อยวันจัด
เก่งเก่ง หนึ่งร้อยวันจ้าใช่
หนึ่งร้อยวันก็จัดแบบอลังการได้นะก็คือเก้าชั้นไปเลยเป็นเค้กจริงด้วยนะแล้วก็อันนี้คือมิลินเคยไปเลยแล้วก็ได้งานต่อๆมาด้วยเป็นงานของคนจีนเนาะโอเค
ถูกต้อง อย่าว่าแต่เก้าชั้นคือคือสมัยเนี้ยมันแบบเล็กๆสามชั้นเนี่ยอย่างเงี้ย
ใครทำเค้กวันเกิดเป็นนะคะไม่อยากให้พลาดเรื่องการขึ้นทรง
ใช่
ในมันจะมีในมันจะมีการสอนในเค้กแต่งงานไงคือมิลินก็เลยแอบมาบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะต่อยอดไปในเรื่องของการขึ้นทรงการจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าคีย์อีกอย่างหนึ่งของที่อยากเชียร์ให้เข้านะคะก็คือการที่เค้กแต่งงานอะ
เยอะมากเยอะมาก ใครที่บอกงบน้อยเนี่ยไอเนี่ยจะเป็นการหาเงินให้เราได้เลยนะเอาจริงๆเอาจริง
งานก่อนเพราะว่าเมื่อเช้านี้มีสอนแล้วก็ช่วงนี้มันเป็น wedding season อืม
หน้างานเชื่อไหมว่าเมื่อเช้าตื่นมาพร้อมกับการรับออเดอร์เค้กแต่งงานแบบ เจ็ดพัน กว่าบาทอะคือแบบว่าโอ้ my god ถ้าเกิดเรารับเค้กธรรมดาเราต้องรับแบบประมาณสองก้อนสามก้อน
มันง่าย ประมาณถ้าเจ็ดพันนี่คือประมาณปั้นเบอร์แบบแปดตัว
เออใช่มันไอ้นี่ไง
เออนะ
ทำไมต้องไปเค้กแต่งงาน
อ๋ออย่างนี้ทุกคนคือการขึ้นทรงสามชั้นอ่ะมันเป็นอะไรที่พื้นที่ในการแต่งอ่ะมันน้อยลง มันขึ้นแล้วมันก็เหลือ การแต่งจริงๆทุกคนมันเหลือแค่นิดเดียวแล้วก็เค้กแต่งงานอ่ะมันไปได้มันใช้ตัวช่วยได้เยอะ
อืม
ตัวช่วยในเรื่องของดอกไม้
จริง ใช่
ในเรื่องของผลไม้ในเรื่องของ prop ต่างๆอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้ลง detail ของงานปั้นเยอะ
เออ
เออแต่ว่าเวลารับหนึ่งก้อนนะคะเอาเป็นว่าได้ค่าคอร์สคืนเลย
โอ้ ถูกต้อง
จะบอกว่ารับหนึ่งก้อนนะได้ค่าคอร์สคืนไปเลยนะคะเนาะอืมแล้วมันก็ต่อยอดไปได้อีกโอ้โหลงนิตยสารจ้าเออไม่ธรรมดานะคะคนที่เรียนอยู่ไม่ได้
เอาค่าคอร์สคืนไปเลย คุ้มอ่ะนี่ ไม่ธรรมดานะทุกคน นี่
no name นะเออมีชื่อด้วยชื่อครูปูเนี่ยเห็นไหม
คืออันนี้อยู่ใน Wedding Guru เลยนะเขามาสัมภาษณ์ใน
อืม
Wedding Guru นี่
เออถ้าเกี่ยวกับเรื่องเค้กแต่งงานนะคือเชื่อว่าชูการีก็เป็นเป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่เวลาที่มีคนพูดถึงนะแล้วเราก็จะไปอยู่ในบทสัมภาษณ์นั้นบ่อยๆนะอันนี้อยู่ในหนังสือวีโอเค
ใช่
อืม
หน้าปกสีลิต้านะคนนี้
อืม
ซึ่งมันแบบมีไอเดียเยอะมากเล่มนี้เราก็ได้ได้ลงนะเล่มแต้วเนี่ยเราก็ได้ลงเหมือนกัน
ได้ลงหลายเล่มเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับงาน
จริง
wedding แล้วมีเค้กปลอมด้วยนะถ้าเกิดนี่ใครถ้าอยู่ใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถเอาตรงเนี้ยไปใช้ได้แล้วมันคือดีอย่างหนึ่งคือด้วยความที่มิลินชอบธุรกิจพวกแบบเช่า leasing พวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เค้กแต่งงานที่เป็นโมเดลที่เป็น mock up นี่นะคือเรียกว่าจุดแจ้งเกิดของชูการีไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาจุด
จุดแจ้งเกิดของชูการีเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีวิกฤต
เธออยากรู้ไหมนี่จุดแจ้งเจอเกิดของ อันนี้เป็นเค้กแต่งงานงานแต่งงานพี่ปุ้ยนะคะงานแต่งงานพี่มิรินนะคะนะปูก็เกิดมาจากงานแต่งงานนี้แหละค่ะตอนนั้นคือแบบโอ้โหฉันจะทำอะไรดีเค้กก็ยังขายไม่ได้เนี่ยอันนี้คือภาพบรรยากาศงานแต่งงานพี่มิรินนี
พี่มิ่ลินหรือพี่ปุ้ยคนเดียวกันนะคะมิลินเปลี่ยนชื่อมานะคือแบบว่าอยากเป็นเด็กยุคใหม่ไงที่มีชื่อสองพยางค์อะไรอย่างนี้
คนเดียวกัน แล้วแบบว่าเนี่ยงานนี้เป็นงานที่แบบว่าโอ้ยตอนนั้นแบบว่าฉันจะทำอะไรต่อดีก็เลยเอองานแต่งงานพี่ทำสักหน่อยก็ไปทำก็ไปลองลองลองแล้วทำผิดงานนี้ไม่เป็นไรไม่ตายพี่คงไม่ฆ่าเราตายอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม คือด้วยความที่ตอนนั้นมันวิกฤตแหละวิกฤตน้ำท่วมจำได้ไหมคือมันเป็นเหมือนวิกฤตยุคนี้เลยนะคะซึ่งตอนนั้นคือแบบมันก็เหมือนมันดาวอ่ะคือเมื่อก่อนนี้มันไม่มีออนไลน์ไงแล้วเราก็เลยแต่เราก็แบบพยายามที่จะไป
ใช่ อืม
way อื่นเราก็คือไปใน way เค้กแต่งงานซึ่งแบบตอนนั้นน่ะเทรนตอนนั้นคือเป็น
จริง
mock up ไม่ได้เป็นเค้กจริงเหมือนทุกวันนี้นะคะทุกคน
อ่ะ
มันเป็น mock up ทีนี้มันก็ทำให้เราเหมือน pit stop อะคือเหมือนเป็นจุดที่หยุดเราแล้วก็พัฒนาตัวเองพอเราพัฒนาตัวเองแล้วเราตอนนั้นไปโฟกัสที่
ใช่
เค้กแต่งงานนะคะ พอไปโฟกัสที่เค้กแต่งงานแล้วอะ
ไม่ว่างไงก็เลยไปแต่งงาน
<laughs> ว่างก็เลยไปแต่งงาน คือเรากลายเป็นว่าพอไปเราก็เลยไปโฟกัสต่อยอด เราได้มีเวลาที่จะไปโฟกัสเค้กแต่งงานไง
เออจริง
เออพอไปคือโฟกัสเนี่ยนั่นคือกลายเป็นว่าวิกฤตนั้น คือมันเกิดมาเพื่อเราอ่ะคือ
จริง
พอรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเกิดมาเพื่อให้เราแบบได้มีธุรกิจ wedding เพิ่มขึ้นนะ
ไม่งั้นฉันก็คงทำเค้กคาเฟ่ขายต่อไป
อ่าเพราะว่าเรามีร้านกาแฟตอนนั้นคือมีร้านกาแฟนะคะ
ถูกต้องใช่
ทั่วไปเลยมีร้านกาแฟมีร้านเค้กนะเราก็รับออเดอร์นะ ก็ชงกาแฟไปสินะ ต้องไปเรียนกาแฟด้วยนะทุกคน
ไม่ใช่
เออ
ชงกาแฟไม่พอนะคะก็มีต่อยอดทำตอนนั้นชาไข่มุกมาเราก็ไปนะคะไปต่อชาไข่มุก
เออ ก็คน ไข่มุกไปอย่างนั้นนะเนาะเออดีใจอะที่เหมือนเหมือนคนได้ไอเดีย คือเพราะเมื่อก่อนเนี้ยเราก็เป็นคนที่มองหาโอกาสหาไอเดียอยู่ตลอดเวลานะ
หาโอกาส ไม่มีใครมานั่งบอกอะว่าแบบทำธุรกิจร้านเค้กฉันจะต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ซึ่งเมื่อก่อนถ้ามันมีออนไลน์มันมีครูสอนมันมีนู่นนี่นั่นอะถ้าเราไป take course อะหมายความว่า
กูติดจรวดไปไกลกว่านี้แล้วเร็วกว่านี้
ใช่เราไม่ได้ใช้เวลาสิบปีถึงจะมาทุกวันนี้
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่า เออ เข้าใจคนที่เพิ่งเริ่มแล้วอยากติดจรวดหนึ่งรับเค้กแต่งงานสามก้อนแล้วตั้งแต่เรียนมาโถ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 
ต้องตบมือ Winning Day นะคะ Winning Day นะ
ยินดีด้วยมากๆเลยนะ หน้านี้มันเป็นหน้า wedding เพราะฉะนั้นใครที่เรียนหรือว่าใครที่กำลังต่อยอดนะ บางคนอาจจะได้ค่าคอร์สแล้วก็บวกกำไร
บวกกำไร
ฟรีบวกกำไรไปเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมาลงคอร์สนี้ในช่วงนี้แล้วก็สามารถเอาไป
เหมือนเรียนฟรีอ่ะ
present เอาไปทำได้เลยฝึกมือไปได้เลยแล้วอาจจะรับงานได้เลย
คอร์สนี้มันเหมือนได้มองภาพรวมทุกด้านของเค้กแต่งงานอะไม่ว่าจะเป็นการรับงานไม่ว่าจะเป็นการทำเค้กไม่ว่าจะเป็นหลังที่เราแบบส่งเค้กต่อไปแล้วอะมันเหมือนเป็นภาพรวมทั้งหมดของเค้กแต่งงานแล้วส่วนแบบเค้กเนี่ยมันมันเป็นมันมีเป็น item ไว้เป็นสต็อกไว้ให้เวลาที่แบบเราไปเจอไอเดียลูกค้ามาสั่งเราอย่างเงี้ยเราก็ไปหาดูในสต็อกเราซิเรามีไหม เอามา match กันกับงานที่เราได้แบบเนี้ยเราจะไปเร็วเราจะกล้ารับงานเดี๋ยวสามเคล็ดลับ
อือหือ
โดยการที่เราแบบว่าจะแบบเพิ่มมูลค่าร้านเค้กของฉันเนี่ยได้ยังไง
ไอเดียแรกนะคะก็คือสิ่งที่เราทำกันอยู่นี่แหละ คือเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ
อืม
เค้กหนึ่งก้อนของคนทั่วไปถูกปะเขาอาจจะขายกันอยู่ที่ประมาณ
จริง
สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้ก็แพงแล้วนะเค้กเมื่อก่อนเราก็เราเพิ่มมูลค่านะคะ ด้วยการเพิ่มงานศิลปะเข้าไป แต่ศิลปะนั้นนะคะ ต้องเป็นเฉพาะตัวคนคนนั้นเลยอ่าคือเราเราพอเราเพิ่มมูลค่าก็คืองานปั้นหรือว่างานทำที่เราเพิ่มมูลค่าพอหลังจากที่เราเพิ่มมูลค่างานชิ้นนั้นเป็น
อืม
unique เลย คือไม่ซ้ำแบบใคร
ถ้าเกิดเขาต้องการแล้วไม่มีใครสามารถตอบโจทย์เขาได้อะความอึดอัดมันอยู่ที่ลูกค้านะคือมีเงินจ่ายอะแต่ว่าไม่เห็นมีใครทำให้เราได้เลยจะเอาเงินไปใช้อะไรดี
อืม อือหือ
เนี่ยความกังวลของคนมีตังค์รู้ไหม
ใช่รวมถึงงานงานบางคนอะเค้กแต่งงานเขาก็อยากลง detail
จริง
เขาอยากได้ชุดแต่งงานที่เขาใส่นะวันงานเลย อยากได้ story ที่ผ่านมาคบกันสิบปีมีไปประเทศไหนบ้าง หรืออยากได้เค้กแต่งงานธีมคอนเสิร์ตเพราะว่า เป็นนักร้องแล้วก็คือเป็นนักดนตรีแต่งงานกันจากร้านชูการีนะคะ ที่อยู่มาได้ถึง สิบสอง ปีเนี่ย เพราะเรามีสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถทำเหมือนเราได้นะเออ
อ่า
ประมาณนั้นนะคะ ข้อสองนะ นอกจากที่เราอ่ะคือเป็น unique แล้วใช่ไหมทำเค้กให้เป็น unique นะคะ คือทุกคนต้องเล่า story เป็นนะคะ เล่า story คือยังไงนะคะ
อ่า
คือเล่า story เพื่อเพิ่มความเพิ่มความเพิ่มคุณค่าดีกว่าอ่าเพิ่มคุณค่าให้ชิ้นงานของเราให้ให้ลูกค้าเข้าใจอะ story คือ
เห็นไหมแพงไหมแพงไหมทุกคน
เออแพงนะข้อนี้นะ
หลายคนอาจจะไม่รู้คือแบบว่าเอ้ยเราได้ออเดอร์มาเราก็ทำไปเราก็แค่บอกว่าเนี่ยเค้กรถกับคน
อืม อ่ะยกตัวอย่าง
ผู้หญิงคนนึงอยู่บนเค้กเราก็อาจจะมองว่าโอ้โหแค่เป็นผู้หญิงคนเดียวแต่ถ้าเราเพิ่ม
อืม
story เข้าไป story จริงๆอ่ะเข้าไปในตัวในตัวงานจริงๆอ่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราสามารถบอกได้นี่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำไมถึงต้องใส่ชุดนี้เขาอยู่ในงานอะไรทำไมเขาถึงองค์ลงนั่งบนบัลลังก์แบบนี้ได้นี่
storytelling อ่ะ อืมมันตัดโอเค อ่า อ่า รวมถึงนะคะ คือถ้าเกิดว่า storytelling อ่ะ มันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้เค้กเลยนะ พอเค้กก้อนเนี้ยถ่ายรูปไปแบบนี้ เออ ทุกคนก็มองว่าสวยเนาะอย่างที่น้องปูบอกไปว่าอ่าชุดในเรื่องของ
อืม
detail ชุดนะคะ บอกไปได้ถึงใน detail ว่าเราใช้สีทองอะไรในการทำถูกไหม จริงๆแล้วที่ร้านอ่ะใช้สีทองนำเข้านะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้บอกตรงเนี้ยราคาเค้กที่เราเก็บสูงเนี่ย บางบางคนเขาไม่เข้าใจ นี่การเก็บรายละเอียดของสีหรือว่าถ้าเราบอกไปในเรื่องของเนี่ย detail ที่เราเก็บตรงต่างหูอย่างนี้นะคะ ความระยิบระยับอย่างเงี้ย ซึ่งเราต้องใช้ผู้พู่กันอะเบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์บางทีคือต้องใช้เล็กมากๆเลยนะคะ
จริง ไม่เบอร์ศูนย์ยังไม่พอเราต้องตัดด้วยนะ
อ่าเบอร์ศูนย์ก็ยังใหญ่ไปเราต้องการแค่สองเส้นอะเออเราก็อาจจะต้องตัดตัดแล้วก็ไป paint เพราะว่าดูดูจุดตรงเนี้ยมันน้อยมากๆนะคะ ถ้ามิลินมาสามารถพูดได้ว่าเค้กของมิลินนะคะ ลง detail ได้เบอร์เนี้ย คือทุกคนคิดว่ามันมันน่าซื้อกว่าไหม
example ว่าแบบว่าอ๋อมันมีมูลค่าเยอะขนาดเนี้ยถ้าเราเอาไปส่งต่อเนี่ยคือเราทำได้
อ่า
นะ
นี่ไง คือลงรายละเอียดมากเลยคือ อย่างเงี้ย แต่ถ้าคนเห็นเฉยๆ เออมันไม่ได้เพิ่มมูลมันมันแพงได้แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มมูลค่าได้ขนาดนั้น แต่พอมี storytelling นะคะ มันจะไปได้สูงมากเลย อย่างหนึ่งว่าคือถ้าเกิด story ที่เราแบบ
อันนั้นห่อมันแน่นมากเลยนะคะคุณพี่
ไม่เราโชว์ไงว่า ว่าคือลูกค้ามีอะไรแล้วเราเล่า
ฮะ
story ว่าเนี่ยเรามายในเรื่องปัญหาของลูกค้า ลูกค้าบอกว่าโต๊ะปั้นเราสวยมาก อยากจะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือปัญหาเขาละ กล่องนี้นะคะ สั่งทำพิเศษมาจากการที่เราจะตอบโจทย์ปัญหาเขานะ อันนี้มิลิน wrap ไว้ เราก็จะได้ product เพิ่มเห็นไหม
อันนี้ก็เหมือนเป็นการข้อสุดท้ายคือเหมือนเป็นการ upsell ตัว product ของเราที่จะให้เพิ่มมูลค่ามากขึ้นอย่างตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องอะคริลิกเพิ่มเข้ามาว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าอยากอยากเก็บนะเราก็จะมีกล่องอะคริลิกให้
ถูก ใช่ อือหือ ใช่
อ่าแล้วก็
อันนี้ก็คือเป็น key ข้อที่สามเลยนะคะในการ
ใช่ key ข้อที่สามของเรา
upsell นะ นอกจากกล่องตัวนี้ละ คือ กล่องตัวนี้ที่เพิ่มให้เป็นเราเป็นแค่คนขายเค้กไหม
ไม่เราเป็น
เห็นไหม
เราเป็นคนที่สร้าง moment ดีๆ เพราะฉะนั้น moment ดีๆมันอยู่ได้ตลอดไปนะทุกคนมันคือเป็นภาพความทรงจำเราไม่ได้ขายแค่เค้กกินหมดวันนั้นจบไม่ใช่
อ่า แล้ว แล้วซึ่งเขาสามารถเอาไปโชว์ได้ บางคนชอบโชว์รูปปั้นในงานในบ้านในอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเรามีกล่องให้เขาแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันทำให้เขาอะยอมที่จะจ่ายอะค่ะ
สวยๆจริง
คือมันจะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มได้อีกแบบ
เพราะเขากำลังต้องการไงอย่างอย่างเออเค้กของคุณเจ้าของ King Power อ่ะ
อือหือ
คือเขาสั่งไปให้ พอสั่งไปให้ปุ๊บตัวปั้นอ่ะ อยากเก็บ เออคนสั่งโทรกลับมาบอกว่า
อืม
อุ้ยเขาอยากจะเก็บทำยังไงดีคะ คือตอนนั้นเราไม่มี เราไม่ได้เตรียมเอาไว้
อ่า
เราเอาเราอันนั้นเราก็หมดโอกาสไปที่จะแบบ present ตัวนี้
อือหือ
แต่พอมีเคสที่สองมา ฉันจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้ลอยนวล
โอ้โหเพราะว่า
ฉันสั่งเอาไว้เลยฉันสั่งเอาไว้ทำไว้เลย
เราต้องเก็บเคสไว้แล้วว่าแบบว่าเขาอะส่งปัญหาอะไรมาให้เราบ้างนั่นคือเขาส่งเงินมาแล้วนะคือนั่นแปลว่า
จริง อันนี้คือความใส่ใจลูกค้าเลยนะ สาม key แพงเอาไปใช้เอาไปใช้ค่ะ จริง ๆ อ่ะ มันคือ what is your business really in นั่นแหละ คือ business ของคุณอ่ะ อยู่ในธุรกิจอะไรกันแน่ สิ่งที่คุณทำอ่ะอยู่ในธุรกิจอะไรกันแน่ มันใช่แค่ธุรกิจการทำเค้กไหม หรือมันเป็นได้มากกว่านั้น แล้วเราอ่ะจะหาสิ่งที่ตอบโจทย์ไอเดียเราอ่ะได้มากมากมากขึ้น มากขึ้นแบบไม่รู้จบจริงๆ คือวันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยคิดต่อยอดไอเดียตัวเองเนี่ยได้เยอะมาก ขึ้นอยู่ว่าเราทำทันไหมแค่นั้น เพราะฉะนั้นใครที่เบื่อเบื่อรู้สึกเบื่อว่าไม่อยากเข้าห้องเค้กหรือว่าแบบว่าไม่อยากจะเดินไปทำงานไม่อยากจะทำอะไร ให้คิดให้มันกว้างกว่านั้น แล้วเราจะสนุก
คือเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราเป็นคนที่ช่วยให้ลูกค้ามี
อืม
moment ดีๆมีความสุขเพิ่มขึ้นเราจะมีกำลังใจในการทำงาน
มากขึ้น
มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่หลายคนอะที่ไม่กล้าก้าวข้ามเข้ามาในการทำ business ร้านเค้กอะเพราะขาด mindset อะไรบางอย่าง ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอามาบอกกันด้วยว่าทำไมทำไมบางคนก้าวข้ามมาได้ทำไมบางคนไม่ก้าวสักที
อืม
ไม่ก้าวสักทีทำอย่างเดียว
อืม ทำไม
ไม่ขายกูไม่ขาย
ทำไมเค้กอะถึงหายไปหมดละแล้วทำไมเราถึงยังอยู่แล้วเราทำไมถึงเติบโตได้ด้วยอ่า
นะ
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมีร้านเค้กใครที่อยากจะต่อยอดร้านเค้กก็ติดตามเรารวมถึงติดตามคนอื่นก็ได้ด้วยในแง่ของคนอื่นๆอ่าแล้วก็ก๊อปปี้ไปเลยค่ะคือแบบทำตามเขาเราอาจจะชอบลุคของคนคนนี้แบบนี้เราอาจจะชอบในเรื่องของคนคนนี้แบบนี้แล้วทุกอย่างนะคะพอศึกษาเราก็
ใช่ใครที่เขาสำเร็จแล้วอะติดตามเขาไป
blend มันเข้ามาเป็นตัวเรา
blend มาเป็นตัวเรานี่นะ
อืมนะมิลินฝากไว้แบบนี้คือคือเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะนะโอเค
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวกันไปก่อน วันนี้เราจบสวยงามมากนะคะทุกคนนะคะ เราพบกันใหม่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย